วันนี้จะมาปอกมะละกอให้หลานนะคะ มะละกอฮอลแลนด์นะคะ เพื่อนให้มาเนาะค่ะเนาะ เพื่อนเอามาฝากนะคะ ไม่มีเม็ดเลยนะคะ ทุกคนจ๋า ไม่มีเม็ดนะคะเนาะ ปอกไว้กินหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ หน้าหนาวนี่มะละกอนี่ผิวพรรณดีเด้ กินมะละกอสุกๆเนาะ ทำให้ผิวพรรณดีนะคะ แล้วก็กินอร่อยด้วยนะคะ หน้าหนาว มะละกอฮอลแลนด์จ้า มะละกอฮอลแลนด์เนาะ เป็นมะละกอที่หวานนะ หวานฉ่ำนะคะ อร่อย เหมาะสำหรับกินหน้าหนาวนะคะ มะละกอเนาะ เนี่ย ที่เปลือกเขาอย่างนี้ก็โอเคนะคะเนาะ ปอกไว้ให้หลานก่อนจ้า เลิกเรียนมาก็เขาจะได้กินเนาะ เราก็จะปอกไว้ประมาณนี้เนาะ หลานชอบค่ะ มะละกอหน้าหนาวนี่โอ้โห ไม่ต้องห่วงนะคะเนาะ ความอร่อยมาเต็มนะคะ เรานี่ชอบมากเลยนะคะ เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะคะนะ ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะเนาะ ไม่เป็นไร <laughs> ลูกหลานกิน <laughs> ถุงมือไม่มีพอดี ก็เลยปอกอย่างนี้เลยนะคะเนาะ ปอกไปอย่างนี้เลยนะคะเนาะ ปอกให้ลูกให้หลานเลยนะคะ บางทีเราก็จะปอกแบบเนี้ยค่ะ ปอกเอามะละกอนี่นะคะ เนี่ย ปอกนี้เลย เป็นชิ้นๆเลยนะคะเนาะ โอ้โห ปอกแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ ปอกนี้เลยนะคะเนาะ ปอกให้หลานค่ะ ปอกไว้อย่างนี้เลย ปอกไว้แบบว่าใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ เด็กๆมาเลิกเรียนมาก็กินละ แต่อร่อยนะคะ นะ ถ้าไม่ปอกไว้ผิวเขาไม่สวยเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องปอกไว้อย่างนี้เลย ไว้ให้ต้นข้าวกับน้องก็ ต้นข้าวก็ย่าเป็นผลไม้ที่ชอบมากเลยนะคะ เป็นผลไม้ที่เขาชอบมากเลยนะคะเนาะ ปอกไว้ในตู้เย็นเลยนะคะ ลูกนี้ก็โอ้โห น่ากินแล้วจะปอกแค่2ลูกพอนะคะวันนี้ เนาะ เวลากินหมดเราก็ค่อยปอกใหม่ นะคะ แต่เราจะปอกแบบนี้นะคะ ปอกให้เขากินอย่างนี้เลย นะคะเนาะ เนาะ ปอกประมาณนี้เลย นะคะ เอาเม็ดออกก่อนนะคะ เม็ดออกก่อน นี่คือมะละกอที่หวานที่สุดนะคะ เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะคะเนาะ โอ้โห มะละกอฮอลแลนด์นะคะ ความอร่อยมาเต็มนะคะ ปอกไว้อย่างนี้เลยนะคะ ไว้ให้หลานค่ะ ปอก2ลูกพอแล้ว เนาะ ปอก2ลูกก็ถือว่าพอดีละ ปอกอย่างนี้เลยนะคะ เม็ดออกก่อนนะคะ เม็ดออกก่อน เด็กๆชอบนะคะมะละกออย่างนี้เนาะ ของหวานเนาะเด็กๆชอบ แต่กินผลไม้ที่มีประโยชน์นะคะ ผลไม้ที่มีประโยชน์เนาะหน้าหนาวยิ่งหน้าหนาวนะคะ ผลไม้ยิ่งกินยิ่งทำให้ผิวดีนะคะ มะละกอนะคะเนาะชุ่มฉ่ำและอร่อย เราก็ชอบนะคะเนาะ ออกไป แกะเม็ดออกก่อนนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ แกะแค่2ลูกพอนะคะเนาะ ไว้ให้ต้นข้าวกอหญ้านะ